พิพิธภัณฑ์การเกษตรขอเชิญทุกคนมาชื่นชมศิลปะและความสวยงามของการทำเกษตรที่งานตลาดเศรษฐกิจพอเพียง ศิลป์เกษตร 3-4 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พบกับความสุขในการทำเกษตรที่ผสมผสานกับงานศิลปะ เกิดเป็นการเรียนรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 พร้อมไอเดียการออกแบบสวนสวยหลากหลายสไตล์ ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี ชมนิทรรศการศิลปะในวิถีเกษตร สิ่งสวยงามจากธรรมชาติ สะท้อนความมหัศจรรย์ของเหล่าพันไม้ที่เรารับรู้ได้ด้วยการสัมผัสดมกลิ่นชิมรสมองเห็นและได้ยินเสียง เกิดเป็นงานคราฟต์สร้างรายได้ อาทิ ประดิษฐ์กระถางหลากสี อาหารจากสมุนไพร สมุนไพร DIY พร้อมชมนิทรรศการพิเศษ สีสันพันธุ์พฤกษาจากพี่โฉ จิตราหิรัญพฤกษ์ เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร สวนผักหฤหรรษ์ปันยิ้ม กับการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ และเปิดให้ชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ พบกับวิทยากรมือฉมังด้านการเกษตรที่ตั้งใจมามอบองค์ความรู้เทคนิคการทำเกษตรให้กับผู้ที่สนใจผ่านการอบรมวิชาของแผ่นดินและอบรมเชิงปฏิบัติการกว่า 8 หลักสูตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เช่น หลักสูตรศิลป์เกษตรโคกหนองนา หลักสูตรอควาโพนิก หลักสูตรสูตรอาหารไก่ไข่อารมณ์ดี และหลักสูตรการทำตู้อบแห้งแสงอาทิตย์เป็นต้น โดยรับชมผ่านทางออนไลน์ได้ที่ YouTube พิพิธภัณฑ์การเกษตร พิเศษกับกิจกรรมมากมายที่เตรียมไว้ให้สำหรับคนทุกวัย ไม่ว่าจะเป็น Virtual Museum พาตะลุยนิทรรศการในหลวงของปวงชน กิจกรรม DIY ร้อยรักนักร้อย กิจกรรมแชะเช็คแชร์ กิจกรรมเพาะแจกแลกเปลี่ยน และเปิดเข้าชมนิทรรศการขุมทรัพย์แห่งแผ่นดิน พร้อมรับชมภาพยนตร์แอนิเมชัน 7 มิติฟรี ชมช็อปผลผลิตเกษตรตามฤดูกาล ผักผลไม้จากสวนของเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร พร้อมด้วยสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคากว่า 120 ร้านค้า ชมสีสันและสัมผัสความสุขจากการทำเกษตรด้วยศิลปะจากธรรมชาติ ในงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียง ศิลป์เกษตร 3-4 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี